สวัสดีครับอาจารย์ทุกๆท่านที่ติดตามในเรื่องของธรรมะกับวิชาการซึ่งวันนี้มีคำถามอาจารย์ที่อยากจะทราบเกี่ยวกับ การเข้าฌานหรือการทำฌานนั้นและก็การทำวิปัสสนาญาณและก็การเข้าหรือว่าการได้อภิญญา6เพราะฉะนั้นวันนี้ก็จะสรุปในประเด็นต่างๆนี้การเข้าฌานนั้นก็คือเป็นการเข้า ฌานเพื่อที่จะให้จิต สติหรือว่านิ่งหรือว่า ทำจิตให้สงบนั่นเองเพื่อที่จะ มีสมาธิในการ นั่งปฏิบัติงานเขาเรียกว่ามีทั้ง รูปฌานก็จะมี4มีปฐมฌานมี ทุติยฌานตติยฌานและจตุตถฌานแต่ถ้ายังจะไปถึงอรูปฌานก็เรียกว่าสมาบัติ8นั่นก็คืออรูปฌาน5หรืออรูปฌาน1นั่นแหละก็คือก็ต่อไปเรื่อยๆอรูปฌานที่2ที่3ที่4ก็เรียกว่าสมาบัติ8แต่ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ตรงที่ ถ้าเป็นเข้านั้นก็จะอยู่ที่ฌาน4ส่วนในทางด้านวิปัสสนาญาณนั้นเนื่องจากว่าวิปัสสนาญาณนั้นจะต้องอาศัยเรื่อง สติปัฏฐาน4สติปัฏฐาน4ก็คือมีทั้งกายมีทั้งเวทนามีทั้งจิตและก็มีทั้งธรรมะ หรือว่าวิธีการที่จะทำสมาธิหรือเข้าวิปัสสนาญาณนั้นจะต้องเริ่มจากอานาปานสตินั่นเองที่ท่าน หลายๆท่านที่เคยเข้าปฏิบัติธรรมก็จะเริ่มอย่างเนี้ยก็พวกยุบหนอพองหนอพวกอะไรพุทธแล้วก็โทอันนั้นก็คือทำดูที่อารมณ์ทางจิตนั่นเอง ส่วนในทางด้านของ อภิญญานั้น เนื่องจากว่าอภิญญา6หรืออภิญญา5อภิญญาก็คือการที่อภิญญา5เนี่ยก็คือการระลึก ได้ก็คือในเรื่องของการ มีอิทธิฤทธิ์หรือว่าอภิญญาหนึ่งก็คือหายตัวได้ระลึกได้ ดำน้ำดำดินได้ก็ประมาณนั้น อันที่สองในทางด้านทิพโสตก็คือทางด้านหูทิพย์ ได้ยินเสียงทั้งเสียงไอ้สัตว์เสียงเทวดาเนี่ยก็ได้ยินอันนี้ก็คือเรื่อง ทิพโสต อันที่สามก็คือเจตุ ริย ญาณก็คือให้รู้ใจผู้อื่น การที่รู้ใจผู้อื่นนั่นเองรู้ได้ยินได้เขาคิดยังไง ได้เดาใจได้ อันที่สี่ก็คือ บุพเพ นิวาสานิชญาณก็คืออันนี้ระลึกชาติได้ระลึกชาติย้อนหลังได้ อันที่ห้าก็คือเขาเรียกว่า ทิพจักขุก็คือประเภทแต่ ตาทิพย์สามารถที่จะมองเห็นได้ก็ประมาณนั้นอันนี้ก็คือทั้งถ้าเป็นโลกิยะเนี่ยก็คือถึง อภิญญาที่1ถึงที่5นั่นเองก็คือ5อย่าง5ประเภทนั่นแหละแต่ถ้าจะไปอภิญญา6ที่6นั้นก็คือประเภทจะต้องเป็น พระอริยบุคคลหรือพระอริยสงฆ์ ที่มีเวลานั่งสมาธิละกิเลสได้ทั้งหมดอันนี้ก็คือไปถึงอภิญญา6ได้แต่โลกิยะเนี่ยโดยส่วนใหญ่ก็ไปถึงอภิญญา5เหาะเหินเดินอากาศได้ก็ประมาณอันนี้ก็คืออภิญญา5ยังอยู่ใน โลกิยะอยู่อันนี้ก็คือเรื่องอภิญญาเพราะนั้นการที่พูดใน ธรรมะกับวิชาการจะไม่เอาเรื่องนี้นะไม่เอาเรื่องอภิญญา5อภิญญา6หรือวิปัสสนาญาณแต่บางครั้งเนี่ยเราอาจจะต้องในเรื่องของสติปัฏฐาน สูตรหรือสติปัฏฐาน4เนี่ยอาจจะจำเป็นหรือโพชฌงค์7หรือว่าที่เราจะเน้นในทางปฏิบัติก็คือเขาเรียกว่าโพธิปัก ขิยธรรม37อย่างมีทั้งสติปัฏฐาน4แล้วก็มีปัฏฐานแล้วก็มีโพชฌงค์มี อะไรอิทธิบาท4มี อินทรีย์5มี หลายๆอย่าง37รวมกันนั่นก็คือเป็นเรื่องในโอกาสต่อไปก็จะนำเสนอ ในแต่ละเรื่องแต่ละเรื่องที่มันเกี่ยวข้องพยายามที่จะเชื่อมโยงมา สู่ทางด้านการ นั่งสมาธิเพื่อที่จะ พัฒนาผลงานทางวิชาการนั่นเองอันนี้ก็คือแต่วันนี้ขอเริ่มให้นิดหนึ่งก็ในเรื่องของการเข้าฌาน การเข้าฌานเรียกว่าไอ้ถ้าฌานหนึ่งถึงฌานสี่เนี่ยเขาเรียกปฐมฌาน ปฐมฌานก็มีวิตกวิจาร คำว่าวิตกวิจารนั้นไม่ได้หมายความว่าจะต้อง ไม่ต้องทำให้วิตกไม่ได้หมายความอย่างนั้นหมายถึงว่าเราจะต้องรู้อารมณ์ว่าจิตจะหายใจเข้าหายใจออก แล้วก็มี อาจจะใช้อุบายว่ายุบหนอพองหนอหรือว่า พุทธแล้วก็โธ ส่วนวิจารอาจจะ การกำหนดที่เราจะหายใจเข้าออกยาวหายใจเข้าออกสั้น หรือหาย แล้วก็ให้รู้ตัวเนี่ยก็คือเป็นเรื่องของวิจาร ส่วนในเนื่องจากว่าปฐมฌานก็มีอยู่3ระดับมีปฐมฌานหยาบ ปานกลางแล้วละเอียดแล้วก็จะมีขั้นตอนในการปฏิบัติ วิธีการต่างๆส่วนใน ทุติยฌานนั้นก็จะมีทั้ง หยาบปานกลางและละเอียดโดยเหมือนกันอันนี้ก็จะมาเน้นในถ้าขั้นที่สองรูปฌานที่สองเนี่ยมันก็จะมี พอนั่งเข้าที่ก็เริ่มที่จะทำให้นั่งใน โคลงเคงไปแล้วในตัวนั่งแล้วก็แต่ก็ยังได้ยินเสียงอยู่แต่เสียงที่ได้ยินก็คือ สามารถที่จะ ไม่วิตกกังวลแล้วตอนนี้ก็คือได้ยินเสียงยุงกัดก็ยังได้อยู่แต่ตัวโคลงเคง มันมีทั้ง รูปฌานสองเนี่ยก็มีทั้งหยาบปานกลางและละเอียดแต่ให้นึกถึงการทำบุญต่างๆก็เริ่มที่จะ เข้ากายทิพย์หน่อยๆส่วน มาถึงไอ้ ตติยฌานเนี่ยตรงเนี้ยฌานรูปฌานที่สามเริ่มที่จะทำเป็นกายทิพย์เริ่มมีแต่ก็มีทั้งสามระดับเหมือนกันระดับหยาบระดับปานกลางและละเอียดเพราะนั้นในวิธีการก็จะแตกต่างกัน ก็ขึ้นไปเรื่อยๆในเนี่ยก็เริ่มที่จะรู้ว่า มีกายทิพย์แล้วก็เสียงได้ยินบ้างแต่ไม่มากเสียงที่มารบกวนแต่ก็ส่วนใหญ่ก็จะเน้นไปถ้าถึงขั้นที่กายละเอียดในรูปฌานสามเนี่ยก็ถือว่าเป็นการ ที่เริ่มนิ่งแล้วส่วนในการ ไปถึงฌานที่สี่อันนี้ไม่มีกายไม่มี ระดับหยาบกลางกลางหรือละเอียดก็คือตอนนี้จะไม่ได้ยินเพราะว่า พอถึงระดับ รูปฌานที่สามเนี่ยก็จะมาควบคุมให้ ขับเคลื่อนไปถึงฌานที่สี่ไม่ได้ยินเสียงอะไรต่างๆทั้งนั้นอันนี้ก็คือ คร่าวๆโดยการเข้าฌาน ฌานที่หนึ่งไปถึงฌานที่สี่เขาเรียกรูปฌานที่หนึ่งรูปฌานที่สองรูปฌานที่สามอันนี้มีทั้งระดับหยาบระดับปานกลางระดับ ละเอียดแล้วก็ไปถึง ฌานที่สี่รูปฌานที่สี่ก็จะมี ไม่มีทั้งหยาบทั้งปานกลางทั้งละเอียดก็ จิตก็จะนิ่งไปเลยพอจากนั้นเราก็สามารถที่จะ ออกจากฌานได้พอออกจากฌานเที่ยวนี้ก็คือสามารถที่จะมานั่งปฏิบัติงานได้สมาธิก็จะนิ่งไม่ สิ่งที่จะมารบกวนสมาธิก็จะไม่มีแล้วอันนี้ก็คือเป็นวิธีการ เข้าฌานนั่งฌานเพื่อ ปฏิบัติงานให้คล่องเพราะนั้นถ้าใครที่ฝึกเข้าบ่อยๆก็อย่างที่ มีคลิป ทำหลายๆเนี่ยถ้าเราเปิดดูเขาบอกว่าเข้าภายใน30นาทีก็ได้เนี่ยก็ลองไปปฏิบัติดู นะ นี่ก็คือดูหลายๆคลิปก็ได้เพราะว่าการปฏิบัติของแต่ละท่านนั้นอาจจะแตกต่างกันไปแต่ก็มันก็จะอยู่ในแนวนี้แหละก็คือรูปฌานที่1ถึงที่4ส่วนอรูปฌานนะเขาเรียกว่าฌานสมาบัติไปถึงที่8อันนั้นก็คือเป็นรายละเอียดที่เราจะต้องทำแล้วครับสำหรับวันนี้ก็ขอแนะนำเฉพาะ ประเด็นที่การเข้าฌานการวิปัสสนาญาณถึงญาณที่16แล้วก็อภิญญา5อภิญญา6ครับสำหรับวันนี้ก็ ขอบคุณมากครับก็พบกันใหม่ในรายละเอียดที่จะได้นำเสนอเรื่องที่เกี่ยวข้องการปฏิบัติ ตามหลักธรรมะหรือคำสอนของพระพุทธเจ้าที่จะเชื่อมโยงกับการ พัฒนาผลงานทางวิชาการโปรดติดตามนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ